สวัสดีครับ ผม Frosty นะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Super Hexagon กันนะครับ ก็เป็นเกมที่แบบ มันสุดยอดมากอะ แบบว่า โอ้พระเจ้า แหม เป็น คือผมนึกว่ามัน มันมีระดับง่ายๆไง คือกดสตาร์ทเข้าไป โอ้โห ดูสิ difficult ครับ hard ครับ harder hardest นะฮะ นี่โดนล็อกไว้นะฮะ ดูดูดู อ่า อันนี้เป็น เนี่ย hexagoner hexagonet อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็มันเป็นเกมอะไรอ่ะ คล้ายๆแบบ มันเป็นกำแพงลงมานะ เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย ถ้าเราโดนทับเราก็ตายอะไรประมาณนี้นะครับ เราไปลองกันดีกว่านะครับ เนี่ยครับ เราจะเป็นลูกเออ เออ ตายแล้วสองวินะครับ เกมนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ จับเวลาไม่มีอะไรมากนะครับ สองวิ ก็เราก็คือไอตัวสามเหลี่ยมที่เห็นนะนะครับ ซึ่งเราก็เอ่อเนี่ยหลบไปอย่างเงี้ย
Over.
เนี่ยครับ อย่างเงี้ยแหละครับ เกมก็ไม่มีอะไรมากครับ เกมอุ้ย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 เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่นไปมึนหัวไปนะครับผม เป็นไงครับ เป็นไง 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 อือหือ เป็นไง เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ อือหือ หมุนหมุนหมุน อือหือ เป็นไงล่ะครับ เซียนแล้วครับ แล้วก็แอบเล่นมา เออ
Game over.
ยี่สิบห้าวิครับผม ก็แอบเล่นมาบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็ ก็ไม่รู้นะ พวกที่มันเล่นได้เยอะๆครับ เขาเล่นได้ยังไงนะฮะ การควบคุมใช้ลูกศรซ้ายกับขวานะฮะ หรือใช้ใช้เมาส์ก็ได้ครับ โอ้ย มันงงนะฮะ ใครดูแล้วเวียนหัวก็อาจจะเป็นได้นะครับ ไม่ ไม่น่าสงสัยเลยครับ แต่ต้องบอกว่าเพลง เพลงเขาทำมาได้สนุกดีนะ อุ้ย เป็นไง เป็นไง นะครับ ก็อย่างนี้แหละ อุ้ย สามสิบวิ มันแล้วแต่ครับ เพราะว่าบางทีมันเจอแบบง่ายๆครับ ไปถึงห้าสิบวิอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ ส่วนในคนที่เล่นได้ร้อยกว่าวิหรือแต่เล่นระดับยากสุดด้วยนะ เขาเล่นยังไงผมยังไม่รู้ของเขาเลยเนี่ย อุ๊บ อุ๊บ ไปต่อครับ งงไหมล่ะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณคงจะมึนหัวแย่แล้ว เจอแบบนี้เข้าไปก็อ้วกแล้วครับ มันเป็นปกติครับ มันเป็นธรรมดาครับ โอ้ย เล่นไปพูดไปมันก็ยากพอสมควรนะฮะ ต้องแบบระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับผม ซึ่งมันเกมมันก็เชิงเชิงเชิงยากอ่ะ อู้อุ้ยนั่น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 
Pentagon.
เอาแล้วไงครับ อ้ายเออ เรียบร้อยครับผมห้าสิบวิครับ เป็นไงล่ะครับ ชิลครับ ชิลครับ มันมันหัวเล่นครับเกมนี้ไม่มีไม่มีอะไรครับ เนี่ยเราต้องคอยหลบกำแพงพวกหกเหลี่ยมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่โดนโดนแล้วตายก็โดนได้ครับ ถ้าโดนข้างๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเหมือนกับกำแพงมันมาหนีบนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่ตายนะฮะ เวลาชนข้างๆนะครับผม อู้อู้อุ้ย ดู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  ก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆนะฮะว่าพวกที่เล่นได้ร้อยวินั่นคงจะเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีนะลูกตาเขาอู้ตายครับสิบวิ เออ ตื้อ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 โอ้ยใช้ลูกศรซ้ายขวาเลื่อนนะครับ ซึ่งบางบางทีมันอาจจะงงไงว่ามันไปทางไปไปทางไหนวะโอ้แป๊กครับ เอาใหม่ครับ ตื้อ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 ไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ครับ เมื่อเราเล่นไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปด้วยอย่างที่เห็นตอนแรกๆนะฮะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะฮะ เอ๊ะมันไม่ใช่ มีแค่ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เอ่อแค่นั้นแหละ ก็จะอุ้ย เวลามันเปลี่ยนรูปร่างไปด้วยก็มันจะหด มันจะปิดมิด เปิดช่องไว้ มันคาดคะเนยากครับ มันก็สังเกตดีๆครับ มันจะเป็นไปตามจังหวะเลยนะฮะ เออเล่นไปอย่างนี้ยาวยาวครับไม่มีอะไรหรอก ก็เล่นอย่างเงี้ยปุ๊บปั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 บเนี่ย เห็นไหมโอ้ยผมรู้ว่าพวกคุณกำลังมึนหัวอยู่ใช่ไหมล่ะ แม่ก็คนที่เชี่ยวชาญครับที่จะไม่มึนนะฮะ ซึ่งเออมันมันเล่นยากพอสมควรนะเกมนี้นะฮะ square ครับไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยแหละผมว่ามันยากนะ อู้นั่นไง เดี๋ยวเราจะลองไปดูระดับ harder นะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะว่าแล้วแล้วมันเล่นมันเล่นกันได้นะพวกนั้นนะนะครับ ที่ผมไปดูมานะฮะซึ่งระดับอะระดับที่คุณจะได้ยินเสียงอ่าเสียงมันพูดนะครับว่าลายหรืออะไรเนี่ยมันคือระดับครับ ระดับเส้นนะฮะอย่างตอนแรกก็จะเป็นจุดเฉยๆนะเป็น point นะครับผมซึ่งมันไม่ไม่มีพูดหรอกว่ามันเป็นระดับเพิ่มเริ่มต้นนะครับอ้าวกำก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นลายครับ ซึ่งจะเป็นเส้นและเป็นสองจุด แล้วก็เป็นสามจุดคือสี่เหลี่ยมนะไอ้สามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็สี่สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนเป็น hexagon hexagoner hexagonet นะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็เคลียร์ๆกันไปครับสำหรับคนที่ชอบเกมแนวประสาท <laughs> ปั่นป่วนประสาท <laughs> ก็หามาเล่นได้นะครับ มันก็หนุกดีนะ ถ้าคนที่ไม่ไม่มึนไม่มึนก่อนนะนะ อย่างเนี้ยผมเล่นมาสามสิบวิแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะตายแล้วอื้อหืออื้อหือเป็นไงล่ะ เป็นไง ยังถล่มสถิติตัวเองไม่ได้ครับ ห้าสิบวิ เนี่ยจะเห็นเป็นเพนตากอนนั่นก็คือห้าเหลี่ยมนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็น Hexagon ป่ะ หกเหลี่ยม บางคนมันเล่นได้เยอะ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ ไม่ค่อยเจ็บคอนิดหน่อย โอเคครับ ก็มา Hexagon นะครับ Hexagoner ครับ นี่ก็คือเราต้อง complete Hexagon กันถึงจะมาระดับนี้ได้ครับ นี่คือ Hexagoner นะครับ เพลงมันนะครับ ต้องบอกว่าเพลง อุ้ย นู่นสี่วิ ตึ๊ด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  มา มา อู้กระจอกเนาะ มันง่ายกว่าเมื่อกี้เปล่าวะ อุ้ย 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 เฮ้ย มัน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ครับ ไม่ได้แอมหรอกครับ นี่ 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 ชิลครับ ชิลครับ มัน มันช้ากว่าเมื่อกี้นะ แต่ว่ามัน ไอความซับซ้อนมันเยอะกว่า นาน เป็นไงล่ะ เราไม่ยอมแพ้ครับ ตามสเต็ป Frosttyi เราครับ โอ้โห ถึงลาแล้วครับ ตึบตึบ เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคของตัวเครื่องผมนิดหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเกมแนวนี้ แต่ผมก็ว่ามันหนุกดีนะ ผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว ใครเล่นโอโซทักมาได้นะครับ ไว้ โอ้ย ยี่สิบสี่วิ โอเค อุ้ย มันก็เท่านี้แหละครับ แต่ก็ให้ดูเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอก มันหนุกดีก็เลยมาโชว์วิธีการเล่นนะครับ สามารถซื้อได้นะใน Steam อุ้ย ใน Steam ครับ ราคา สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ไม่เอาละ เปลี่ยนครับ เป็นนี่ เพลงนี้ครับ หนุกสุดแล้ว เอาแล้วครับ มันเร็วอ่ะ อือหือนาน เจ็ดวิ เพลง โอ้โห เป็นไงล่ะครับ อ่า มัน โอ้โห อีกแล้ว จะเห็นมันยังไม่ถึงสิบวิเลย <laughs> ก็ตายแล้วครับ ก็คือ โอ้ย ยังไม่ทันพูดอะไรเลย ใจเย็น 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 คือมันไม่ได้เร็วแค่จังหวะครับ เวลาเราเลื่อนมันก็จะเร็วตาม ดังนั้นมันทำให้เลื่อนยากขึ้นครับ ปึ๊บอ้าย บางคน โอ้ย เครียด เครียดหนักเลย นี่ครับ จะเห็นว่าเลเวลหนึ่งจะเป็น point นะครับ เป็นจุดเดียวนะครับ เลเวลสองก็จะเป็นลายมีสองจุดนะครับ ซึ่งมันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ อือหือ เป็นไงล่ะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้พวกที่มันเล่นเล่นอย่างเงี้ย เล่นเล่นเซียนมากเลยนะ มันเล่นไงของมันวะ โอ้โห พอครับ ตรงนี้มันจะมีให้แก้โหมดอยู่นะฮะ โหมดอะไรอะ Enable Arcade Mode นะฮะ เอาเครดิตไม่เอา ไม่เกี่ยว นี่ครับ นี่ครับ Dragon เน Dragon ไอ Hexagon Hexagon เน Hexagon เน็ต นี่ก็ Harded Hardeter นะครับ มี Hardeted มี Hardeted <laughs> สรรหาสรรหาคำศัพท์อะเนาะ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ เอ้ยแต่มันมันดูง่ายขึ้นว่ะ เออใช่ใช่ง่ายง่ายครับ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ มันต้องชิวๆอย่างนี้นะ เออมันง่ายขึ้นหรือว่าผมเล่นเร็วๆแล้วผมมาเล่นนี้มันเลยดูง่ายครับ ไม่รู้ดิ อุ้ย อืม อืม เป็น Arcade Mode นะครับผม ดังนั้นเราจะมาดู Hyper Mode ครับ อือหือ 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 ไม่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  เอาใหม่ครับ โอ้โห โอ้โห สอง <laughs> สองสองวิ <laughs> ไอ I love you ด้วยครับ กล้าเล่นเนอะ โอ้ย อือหือ พอครับ เลิกครับ ตืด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 โอ้โห เล่นไปได้ พวกพวกเวน มันเล่นไงเนี่ย เฮ้ยมันมันเร็วนะเฮ้ย มันเล่น โอ้โห เหลือเชื่อไหมครับ มันเล่นกันได้ครับ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ มันต้องหนีนะ ตืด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 พอครับ เออ อือหือ ผมเครียดกับเกมนี้จริงๆเลย แต่ก็หนุกดีอะนะ ก็ อืม มันก็หามาเล่นได้นะครับ สองจุดเก้าเก้า ดอลนะครับที่ Steam นะครับผม แต่สำหรับคนชอบเกมแนวนี้ก็ เออ ก็ดีนะ แต่ ปวดมันไม่ ผมไม่เวียนหัวนะ ก็ไม่มีอะไรมากแหละ ก็คงจะจบ การ คอมเมนต์เกมนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีไม่รู้อ่ะ ชื่อคลิปมันเขียนว่า Commentary อ่ะ นะครับผม การติชม ก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้แหละนะ ก็ ลาก่อน นะครับผม ก็พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ